ให้ตายเถอะบะหมี่คิดแคทของฉันมันเล็กมากเลย กินไม่อิ่มแน่ ส่วนฉันชอบของฉันนะ ขนาดกำลังพอดีเลย โอ้โห เอ้ยหนักจังเลย อ้าแม่จ๋า โอ้โห เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เราอยู่ใน challenge ฉันหิวมากๆขอเริ่มก่อนนะ ขอบคุณ เอาล่ะ ฉันต้องการตะเกียบ อะไรเนี่ย ใหญ่จังเลย เจ๋งอะ แต่ว่าจะใช้ยังไงเนี่ย แบบนี้เหรอ มาลองกัน งั้นก็แบบนี้สะดวกดีนะ ดูนี่สิฉันคีบได้แล้ว เอาล่ะเร็วเข้า โอ๊ยถามจริง หยุดหัวเราะนะเควนติน กินบะหมี่ของนายได้แล้ว โอ้ได้เลยไม่มีปัญหา แค่แต่เออ ช่างเถอะ ฉันว่าเราสามารถใช้อื่นได้ ฉันมีไอเดียแล้วด้วย เราสามารถม้วนบะหมี่ช็อกโกแลตได้ช็อกโกแลตแท่งแบบนี้ ดูนี่สิบะหมี่อันเนี้ยอร่อยมากๆด้วย บะหมี่กับคิทแคทเป็นคู่ที่ลงตัวที่สุดเลย โอ้ใช่บะหมี่หมดแล้ว ฉันหยุดมองถังตัวเองไม่ได้แล้วอะ เอาล่ะงั้นถึงตาฉันแล้วใช่ไหม ในที่สุด ฉันก็หิวเหมือนกัน แต่ว่าตะเกียบมันเล็กเกินไปคงใช้เวลาเป็นปี แต่อย่างที่แม่บอกนะ เราต้องใช้เวลาแห่งความสุขให้นาน แบบนี้แหละบะหมี่คำที่หนึ่ง คำที่สอง และคำที่สาม ขอโทษนะโซฟีแต่บะหมี่ของเธอดูน่าอร่อยเกินไป ทำไมเธอต้องกินเยอะขนาดนั้นด้วยล่ะต้องแบ่งเพื่อนๆด้วยสิ ขอบะหมี่สักเส้นแล้วกัน แค่เส้นเดียวเธอคงไม่รู้หรอก โอ้ใช่ อร่อยมากๆ อืมใช่แล้วอร่อยมากเลย เออ อะไรกันนะบะหมี่ของฉัน มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ยังเต็มถังอยู่เลยอ๋อฉันรู้แล้ว เพราะเควนติน เอาล่ะฉันจะสอนบทเรียนให้นายเอง ใช่แล้วแผนของฉันได้ผล โซฟีไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ โอ้อะไรเนี่ย แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ไฟไหม้ เอาถังดับไฟมาที หรือของเย็นๆก็ได้ แปลกจังเลย นั่นไม้เบสบอลเหรอ แล้วต้องใช้ทำอะไรเนี่ย ของฉันเล็กมากด้วย โอ้โห ดูนั่นสิสาวๆ ตรงนั้นน่ะ มันคือพิญญาต้า ดูเหมือนว่าเราจะได้รางวัลที่อร่อยมากๆ งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันจะตีเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ ระวังนะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ นี่คือรางวัลของฉัน มาดูกันว่าอะไรข้างใน ถามจริงแค่เม็ดเดียวเองเนี่ยนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมะ นี่มันอร่อยมากๆ โซฟีถึงตาเธอแล้วก็ใช่มาลองกันเลย เอานี่ไปนี่แน่ โอ้โหเจ๋งสุดๆฝนตกบน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยละสุดยอดไปเลย ต้องแบบนี้สิ สวยมาก นี่เควนตินนายนี่มันน่าไม่อาย พอแล้วพอแล้วฉันไม่กินก็ได้ เอาล่ะตอนนี้ก็มาลองขนมของฉันกันจะเอาเข้าปากให้หมดเลย ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ใช่แล้วฉันทำสำเร็จแล้วด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย เควนตินตอนนี้ตานายแล้ว ในที่สุด แบบนี้ เอาไปเลย นี่แน่ เอ๊ะนี่มันมันตลกเลยนะ โอ้ไมลี่เธอช่วยฉันได้เสมอขอบคุณด้วยมันนี้ฉันสามารถล่ำเจ้าตัวใหญ่ได้แน่นอน เอ้ยเอาไม่นะช่วยด้วยช่วยฉันทีพวกเธอช่วยหน่อย เอ๊ะถามจริง ฉันขอให้ช่วยนะไม่ได้ขอให้กินขนมของฉัน ก็ได้ฉันต้องช่วยตัวเอง ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอาไม่นะ ช่วยฉันขึ้นด้วย พวกเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมมันคือโดริโต้รสเผ็ดนะ และโซฟีได้ห่อที่ใหญ่ที่สุด น่าสงสาร ทำไมกัน เอาล่ะงั้นฉันจะเริ่มก่อนนะ ในซองเล็กๆมีแค่มันฝรั่งทอดแค่ชิ้นเดียว มันจะไม่เผ็ดใช่ไหมอะ ต้องมาลองกัน ตอนนี้จะได้รู้ และโอ้ไม่นะมันเผ็ดมากเลย โอ้โหคุณนักดับเพลิงมาทำอะไรที่นี่คะ เออได้กลิ่นไหมเหรอ ไม่ไม่เราสบายดีน่าจะเป็นเพราะเพื่อนบ้านนะ ใช่แล้วเราเล่นไฟนิดหน่อย เฮ้ยอันตรายมาก เควนตินแล้วเข้า เออฉันจริงๆเหรอก็ได้ เอาล่ะตั้งสติเควนตินหยิบมันฝรั่งทอดออกมาก่อน โอ้ยไม่ใช่แค่เผ็ดนะมันร้อนด้วย เธอสาวไม่กินได้ไหม ให้ตายเธอต้องกิน ต้องรีบเคี้ยวให้หมดจะได้ไม่รู้สึกอะไร โอ้ไม่นะฉันทำไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้คุณลุงมาอีกแล้วเหรอ ไม่ไม่อย่านะอย่าทำแบบนั้นครับ อย่าทำ โอ้หมดแล้วครับ ขอบคุณมากที่ดับไฟให้พวกเรา ให้ตายเถอะเขาพ่อมาจากไหนเนี่ยมีใครรู้บ้าง ช่างเถอะโซฟีถึงตาเธอแล้ว อ่ะโอ้แม่จ๋าฉันกลัวจังเลยอะ แค่คิดก็กลัวแล้ว มันใหญ่มากดูสิไม่อยากจะเชื่อเลย โอ๊ยอย่าคิดเยอะต้องรีบกินแล้วมันจะได้หมดเร็วๆ แบบนี้แหละอีกแค่ไม่กี่คำ เร็วเข้า แค่อย่าคิดเยอะมากแล้วเข้าโซฟีจะทำได้อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ๊ยฉันรู้สึกแล้วไม่ไฟไหม้แล้วฉันเต็มไปด้วยไฟช่วยด้วย โอ้ไม่นะโซฟีเราอยู่ในดงไฟแล้ว คุณนักดับเพลิงมีแค่ลุงเท่านั้นที่ช่วยเราได้ เราต้องการบางอย่างที่ทรงพลังก็อย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ ระวังด้วย อย่าจมพวกเราก็พอ เฮ้อ ดูเหมือนว่าจะได้ผล ขอโทษนะครับคุณลุง เราไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเพราะเธอ แล้วอยากรู้จังว่าข้างในคืออะไรนะ งั้นฉันขอเริ่มก่อน โอ้ยกลิ่นแรงอะไรขนาดเนี้ยบลูชีสก็เล็กๆแต่เหม็นไปทั้งห้องเลยน่ากลัวดีนะที่ฉันมีที่หนีบผ้านะ เอาชิ้นเล็กๆมาวางที่ลิ้นก่อน ถึงจะมีไม้หนีบผ้าก็ยังน่าขยะแขยงอยู่ดีอะเควนตินแล้วเข้าตานายแล้ว ก็ได้มาดูกัน เธอพูดถึงกลิ่นใช่ไหมโซฟี เหม็นไปทั่วทั้งห้องเลยแบบนี้เป็นยังไงบ้าง เราหลบมันไม่ได้จริงๆอ้าปากนะเควนตินเดี๋ยวเราช่วยเธอเอง ไม่นะได้โปรด น่าขยะแขยงฉันรู้สึกจะอ้วก นี่มันแย่มากๆเปิดฝาได้แล้วไมลี่ บอกว่ามันจะไม่แย่มากนะ ไม่ฉันคิดผิดนะมันคือบลูชีสชิ้นยักษ์ แย่ที่สุดเลยกลิ่นมันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อ๋อฉันมีไอเดีย เรามาใช้พัดลมกันดีกว่า เฮ้ยเขายังชั่ว ไมลี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเราจะหายใจไม่ออกแล้ว ก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้จะได้หมดเร็วๆ เอาไม่นะถึงจะเล็กแต่ก็เหม็นอยู่ดีฉันกินไม่ไหว ถามจริง ฉันต้องกินให้หมดเลยเหรอทำไมใจร้ายจังก็ได้จะรีบจัดการให้หมดเร็วๆ เราจะได้ไม่ต้องทรมานนาน แบบนี้แหละไมลี่เธอเก่งมากอีกแค่นิดเดียว รีบกินให้หมด ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถมองชีสโง่ๆนี่ได้ตลอดชีวิตเลย พวกเธอมันน่าขยะแขยงมาก แต่ว่าฉันทำได้ โอ้ยฉันเกือบจะหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ ขอโทษทีนะแต่ว่าฉันกั้นไม่ไหวอะ มันเกิดขึ้นได้ Oops สงสัยจังเลยตอนนี้เราจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะในรอบแรกทุกคนต้องทำเค้ก เค้กนั่นเหรอง่ายมากก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการเตรียมแป้งโด ขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากเราแค่ต้องใช้แป้งไข่นมและก็น้ำตาลเล็กน้อย และน้ำมะนาวคั้นสดๆ ใช่มันง่ายมาก เราแค่ต้องทำตามคุณย่าเงียบๆอ๋ออ๋อแสบตาจังเลย คุณย่าทำอะไรลงไป ดูด้วยสิคะ น้ำมะนาวกระเด็นนะ โอ้เอมม่าย่าขอโทษ ย่าไม่ทันสังเกตเลย กลับมาที่แป้งของเราต่อดีกว่า ส่วนผสมพร้อมแล้ว ตอนนี้แค่ต้องเทลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอนนี้เธอต้องทำอย่างระมัดระวังด้วย โอ้ดูนี่สิ เอาไปใส่เตาอบกันเลยดีกว่า ฮะหลังจากเมื่อกี้ฉันไม่ต้องการใช้แป้งแล้ว ฉันอยากทำเค้กให้เคทเลยใช้ของอร่อยดีกว่า เริ่มจากด้วยหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า แต่ฉันจะไม่นวดมันด้วยมือ งานนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากรถคันใหญ่ๆ รถบดนี่แหละเหมาะกับงานนี้มาก เยี่ยมเลยดูสิ และตอนนี้ก็ รถขนเยลลี่หมี เร็วเข้า เร็วเข้ามาเร็วๆได้เวลาเทลงในหม้อเพื่อทำให้มันละลาย คอยดูนะ สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราต้องจับหม้ออย่างระมัดระวังโดยใช้ที่จับแบบพิเศษ แล้วก็เทเยลลี่ที่ละลายแล้วลงบนเค้กหมากฝรั่งเลย ใช่แล้วดูสิ และทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งหมากฝรั่งชั้นที่สอง ลดลงมาใช่แล้ว เยี่ยมมาก ยังไม่หมดนะเยลลี่อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งของหมากฝรั่ง และก็เรียบร้อย โอ้ฉันคิดว่าคุณย่าก็ทำอะไรมาเหมือนกัน ใช่แล้วย่าทำมาเค้กสปันของย่าเองได้เวลาแบ่งออกเป็นสองชั้น เร็วเข้า แบบนี้เลย เย่และตอนนี้ก็ทาวิปครีมไว้ตรงกลาง มันต้องอร่อยมากๆแน่ โอ้ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง แซคทำไมเธอถึงมองแบบนั้นล่ะ เออเพราะมันน่าเบื่อมากดูเค้กของฉันสิแต่มันยังไม่เสร็จด้วยนะ ฉันตกแต่งมันด้วยหยดสีผสมอาหารเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่หยดแบบนี้นะ ทีนี้เราต้องการอุปกรณ์พิเศษเพื่อกระจายสีให้ทั่วเค้ก ดูสิมันจะทำยังไงนะคอยดู มันจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบ ใช่แล้วแบบนี้เลย หนูน้อยต้องพอใจแน่แน่ สวยงาม ตอนนี้จะเจาะรูตรงกลางเค้ก เพื่อใส่ลูกกวาดสกิทเทิลส์ลงไปเยอะๆให้ได้มากที่สุด ใครๆก็ชอบมันทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าลูกกวาดสีแดงน้อยไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ดูแลอิจฉานะ เพราะเค้กจริงๆควรจะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อืม น่าสนใจดี งั้นย่าต้องตกแต่งเค้กด้วย แต่ขนมแบบนั้นมันซ้ำซากและก็อันตรายมาก แต่สตรอเบอรี่สิคนละเรื่องเลย ก่อนอื่นเราต้องเอาใบเขียวออก ย่าเห็นใน ติ๊กต็อก นะ เขาใช้หลอดออกมาได้ จากนั้นก็หั่นสตรอเบอรี่ออกเป็นสองส่วน ดูสิ ส่วนฉันมีสายรุ้ง มันต้องออกมาสวยงามแบบตะลึงไปเลย โอ้ ช่างเถอะส่วนย่าจะเพิ่มใบสะระแหน่และก็มะนาวฝานด้วย แบบนี้ต้องสวยกว่าแน่นอน ใช่ เออ ใช่ ของฉันดีกว่าอยู่ดี ไม่ของย่า ของฉันต่างหาก ของย่าสิ พวกเขาเถียงกันทำไม ประหลาดจริงๆ ฉันต้องตกแต่งเค้กเหมือนกัน แต่ว่าฉันเหลือแค่หมากฝรั่งอะ แต่ว่าก็ใช้ได้ เฮ้ย ทุกคนเลิกเถียงกันได้ไหม เออ ให้เคสตัดสินใจดีกว่า ว้าว สวยสวยจังเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี มันดูน่ากินมาก งั้นเริ่มจากของคุณย่าละกัน อืม เปรี้ยวจังเลย มันคืออะไรกันเนี่ยมะนาวเหรอ โอ้คุณย่าทำไมใส่มะนาวลงไปเยอะขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยจะกินมันแล้วไม่สะดุ้งอะ อันต่อไปเป็นเค้กของเชฟแซค มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังใหญ่มากด้วย โอ้แถมมีลูกกวาดเพียบข้างในเลย เจ๋ง อืม โอ้ รสชาติมันก็ดีเกินบรรยาย ว้าว ดูสิ เค้กสีชมพูนี่คืออะไรกัน ดูดิ เหมือนเค้กสำหรับตุ๊กตาบาร์บี้เลย อ๋อ แอมม่าเธอทำเค้กจากหมากฝรั่งจริงๆงั้นเหรอ โอ้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย โห ยืดมาก ฮะ สนุกจัง อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันไม่เคยคิดว่าเค้กหมากฝรั่งจะอร่อยขนาดนี้ และรู้อะไรมะ ยังมีข้อดีเกี่ยวกับเค้กก้อนนี้อีกนะ มันทั้งยืดและก็ทั้งหวานมาก โอ้ ฉันชอบจังเลย แล้วก็เราสามารถเป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย โอ้ มันไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังสนุกอีกด้วย เอมม่าในรอบนี้เค้กของเธอชนะ โอ้เย่ไม่แปลกใจเลย เพราะฉันตั้งใจสุดๆ ในรอบที่สองเราจะได้ทำอะไรกันนะ ในรอบที่สองทุกคนจะได้ทำไข่ดาว วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เพราะงั้นฉันอยากกินมากๆ ไข่ดาวเหรอเดี๋ยวจัดให้ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันอย่างมืออาชีพ เราสามารถทำด้วยการโยนและมีดหนึ่งเล่ม เย้ มันจะขนาดไหน เธอคิดว่ายากนักหรือไง เออ ไม่อะดูเหมือนว่ามันจะยากจริงๆ แล้วฉันจะทำยังไงดีนั่นมันไข่ใบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้ฉันมีเข็มฉีดยา ด้วยอุปกรณ์นี้เราสามารถแยกไข่ดาวออกจากไข่ขาวได้ และก็บีบลงในกระทะร้อนๆได้เลย มันง่ายมาก และเพื่อให้ไข่ดาวของฉันออกมาไม่ธรรมดา ฉันทำไข่ดาวไม่ใช่แค่อันเดียว แต่เป็นไข่ดาวจิ๋วๆหลายๆอัน เออ ฉันยังมีงานยากๆกว่านี้เหลืออยู่ เราต้องผสมสีไข่ขาวเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น และด้วยเข็มฉีดยา เราสามารถทำไข่ดาวสายรุ้งได้ โอ้ ดูสีนี่สิ สวยงามมากเลย และไข่แดงจะทำหน้าที่เป็นดวงอาทิตย์ มันเจ๋งใช่ไหมะทำไมต้องลำบากขนาดนั้น เราสามารถทำไข่ดาวน่ารักน่ารักด้วยแม่พิมพ์หน้าแมวน้อยได้นะ โอ้ ไข่แดงมันคล้ายกับตาโตๆมากเลย ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน คุณย่าทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ไม่นะเพราะย่าดวงอาทิตย์ของฉันเลยแตกกระจายอะเออย่าไม่ได้ตั้งใจนะเออแต่แมวของย่าน่ารักมาก ย่าทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ยุติธรรม และทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของฉัน ฉันคิดว่าจะเริ่มจากไข่เล็กๆของเอมม่า อืม มันอร่อยมาก แต่ว่ามันเล็กเกินไปอะแต่ว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลย ใช่ อ๋อ เชฟแซคทำอะไรมา โอ้ยเลอะเทอะชะมัดเลย ไข่แดงเละตุ้มเป๊ะไม่ลองดีกว่า มันเละมาก แต่ว่าฉันจะกินลูกแมวสุดน่ารักของคุณย่า มันดูไม่ธรรมดาเลย อืม แถมยังอร่อยอีกด้วย คุณย่ายินดีด้วยค่ะย่าชนะแล้ว ขอบใจจ้าย่ารู้ว่าหลานต้องการอะไร อยากรู้จังเลยว่ารอบที่สามเราต้องทำอะไรอะฉันอยากกินชูโรส ทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร แน่นอน ฉันทำมันได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมาก เราต้องการแป้ง น้ำตาล เกลือหยิบมือหนึ่ง และน้ำเข้าด้วยกัน และเพื่อทำให้แป้งไม่เป็นก้อน เราต้องใช้เครื่องผสมช่วย ฉันทำอาหารโดยใช้สีผสมอาหารตลอดเลย ทำไมครั้งนี้ไม่ใช้มันล่ะ มันออกมาเป็นแป้งสีชมพู สีฟ้า ด้วยการใช้ถุงขนม ฉันสามารถบีบชูโรสที่มีขนาดเหมาะสมได้ ใส่ลงไปในน้ำมันเดือดๆโดยตรง ฟังดูเหมือนจะง่ายเลย เราแค่ต้องทำตามมืออาชีพนะ ใช้ได้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าถุงนี้ไม่เหมาะกับงานนี้เลย ส่วนผสมก็หกหมดด้วยเลอะเทอะจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ชูโรสสามารถทำจากมัชเมลโล่ได้เหมือนกันมะ ฮะ แล้วมันยังอร่อยอยู่แล้วด้วย หลังจากที่เอาไปทอดมันยิ่งอร่อยมากขึ้นหรือเปล่า ย่าไม่รู้ว่าชูโรสคืออะไร แต่ย่าเรียนรู้ได้ไวมาก ที่จะทำแป้งโดในขวด และมันยังสะดวกมากๆด้วย และตอนนี้เราแค่ต้องเขย่าขวดหลายๆทีเพื่อให้ส่วนผสมกลายเป็นเนื้อเดียวกัน โอ้ย่าเขย่ามากเกินไปแล้ว โอ้คุณย่าใจเย็นๆย่าสั่นแรงไปแล้ว เอ้ย่าไม่เป็นไรแล้วขอบคุณจ้ะทุกคน เอาล่ะถึงเวลาบีบชูโรสที่สมบูรณ์แบบออกมาแล้ว ย่าจะทำมันให้สุกในเตาอบ โอ้ดูสิ ไปกันเลย โอ้ไอศครีมสักก้อนก็ไม่เสียหายมันจะช่วยให้ทุกอย่างอร่อยยิ่งขึ้น และส่วนสุดท้ายคือ sprinkle สีสันสดใส มันทั้งอร่อยและสวยงามมาก เฮ้อ perfect คุณย่านี่มันคืออะไร ฮะจะอะไรล่ะก็ชูโรสไงดูสิชูโรสของย่ามันออกมาเนื้อแน่นแค่ไหนแต่ว่ายังต้องราดด้วยน้ำผึ้งด้วยนะและทุกอย่างก็จะพร้อมแล้ว คุณย่านี่ไม่ใช่ชูโรสนะ มันก็แค่คุกกี้ธรรมดา ฉันสงสัยจังว่าชูโรสจากมัชเมลโล่จะมีรสชาติเป็นเออไม่อะช่างเถอะ น่าจะใช้ได้มั้งทำอะไรไม่ได้แล้ว เออไม่มีใครเข้าใจรสชาติที่แท้จริงของชูโรสเลย บางทีนี่อาจจะดีที่สุดก็ได้เคทได้เวลาลองแล้ว ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วจะได้ลองของแต่ละคนงั้นเริ่มจากของเอมม่า อ๋อนี่มันคืออะไรเนี่ยมัชเมลโล่แข็งๆเหรอ โอเคคุณย่าทำได้ดีมาก มันออกมาอร่อยจริงๆ แต่ว่ามันคือคุกกี้ไม่ใช่ชูโรสอะ เอาล่ะเชฟแซกตั้งใจมากๆจานของเขามันคล้ายกับชูโรสมากที่สุดเลย อืมกลิ่นหอมน่ากิน แล้วมันก็อร่อยมากๆด้วยฉันไม่เคยลองชูโรสแบบนี้มาก่อนยินดีด้วยค่ะเชฟชนะแล้ว โอ้ใช่ฉันบอกแล้วมีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่าชูโรสที่แท้จริงเป็นยังไง